สวัสดีครับ พี่น้องสู่ขู่สู่คน ผมบ่าวเต๋าเมืองมุกดาเด้อพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาไหลมองคือเก่าครับ อู้ปลาพี่น้อง ปลาครับปลาปลาปลาพี่น้องปลา นั่น มื้อนี้มากับน้องลีโอคือเก่าครับ
จักกอบ่กอจะขี่เหนียอยู่กลาง
น้องลีโอซ้ายหมาน <laughs> หมานบ่บุ คือสิมา สามโปขึ้นเลย ยกให้พี่ให้น้องเบิ่ง โอ้ยตกอกตกใจพี่น้องเลย เพื่อบ่าวเต๋าผดังดังเลยพี่น้องอ่านแต้มแรกพี่น้อง แต้มแรก เอาว่ามันสิมีอีกบ่ อ่านพี่น้องแต้มสองแต้มสองพี่น้อง อ่าน ลีโอสายหมานนี่ลีตัวนี่ น้องสายมาย่ำใดหมานย่ำนั่นได้พี่น้อง นี่แต้มสามพี่น้อง อุ้ย วายพี่น้องบาทนี่ จัดไปพี่น้อง
คัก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 บาดนี้เฮ้อ
อย่าเพิ่งปลดก็ได้โอ้ฮะ
บ่ปวดบ่
เออ อ่ะกูเลยบาทนี่ อุ้ยพาพี่น้องพุ่น บ่าวเต๋ามาผู้เดียวบ่มานได้พี่น้อง ขน้องชายมานำอยากมานแหน่อยู่ เจ้าละมานสำนีบ่จักละ <laughs> ที่เหลือบ่มีปลาบ่จักพี่น้องเลย โอ้ยหนักเนาะ
ขอขึ้นก่อนได้ค่ะ
ครับเอาขึ้นเลย อย่าเอาปลาทับกันเด้อ ทิ่มไว้ของมันต่างหากเลยปลานั่นละ
โอ้ยนี่ ทำบ่ผ่าโปดบ่
อืม มันสิบ่ทันแล้วฟ้าว โอ้ยพี่น้องเอาปลาไว้กองไว้ต่างหากเด้อนั่นละ วายพี่น้องเอ้ยหมานได้อพี่น้องมื้อนี้ ฟ้าวเช้าเร็วๆเลย ช่วงเฮือมันได้ ฟ้าวเช้าเร็วๆ
ส่วนมากกะเจ้า เป็นอะไรล่ะบัด
เช้าไปเช้าไปแล้วจักปิด
เป็นละครนะ
โอ้ปลาอยู่ข้างล่างพี่น้องปลาอยู่ข้างล่างว้ายมาแล้วพี่น้อง นั่นแหละแจมฟ้าวดึงโอ้ มันสิทับเข้าหากันเขาเจ้าโจมันทับหากัน ว้ายขึ้นมาแล้วพี่น้องขึ้นมาแล้ว สองพี่น้องสอง บ่บ่ดึงขึ้นเบิดหันดึงขึ้นเบิดหัน ปลาอย่าทุ่มเข้ากันเอาปลาอย่าปลา ทุ่มเข้ากัน โอ้ยทางหลุมมีแต่บักหอยพี่น้อง นั่นละปลาไว้กายต่างหาก โอ้ยปลาตัวนั้น นึกว่าบักหอยบ่แม่นตัวนั้น คือสิหนักๆเนาะ บ่แม่นปลาเฮ้ย อันนี้ปลาอีหลีตัวนั้น ตัวเดียว
ตัวนี้
แม่นหนักอย่างตัวนี้แหละ <laughs>
โอ้ หนัก
นั่นมันว่าออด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 อยู่หั่นน่ะ น้ำหลัง เออเอามองขึ้นก่อน
บ่มี
มีบ่ บ่มีปลาไปทั้งเทิงนั่นละ ไปถาเบิ่งตอนปลดแล้วพี่น้อง เก็บมองก่อนครับ มาสรุปผลงานนำกันพี่น้อง ไหลมองมาเมื่อกี้นี่ พอได้กินแรงอยู่ครับพี่น้องหมานอยู่ครับ กำลังปลดแล้ว อ่าฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเต๋านำแน่เด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเต๋าทำคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ